สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการบ i l ลเลนแอออนแอร์ค่ะรายการที่จะพาผู้ชมไปพูดคุยกับนักธุรกิจนะคะจากหลากหลายวงการค่ะดิฉันนะคะดรสุธีราศีเบญจโชธค่ะ แล้ววันนี้นะคะผู้ชมค่ะไม่ธรรมดาค่ะเพราะเราจะไปคุยกับนักธุรกิจท่านหนึ่งนะคะท่านได้รายได้เป็นหลักแสนนะคะถึงแม้ว่าท่านเนี่ยจะเคยทำงานอยู่ที่บริษัทนะคะเป็นบริษัทที่ใหญ่และเป็นที่รู้จักค่ะแต่ด้วยการใช้ชีวิตที่คุ้มค่าค่ะจนทําให้ท่านมีปัญหาสุขภาพนะคะและในวันนี้ค่ะท่านจะมาถ่ายทอดนะคะว่าท่านได้แก้ปัญหาเหล่านี้ที่โลกรุมเร้าได้อย่างไรมาพร้อมกับรายได้ที่มั่นคงค่ะ พร้อมแล้วนะคะไปพบกับท่านกันเลยค่ะอคขอต้อนรับค่ะคุณโกสิษฐ์ฝันฝานะคะนักธุร,รกิจระดับไดมอนด์บริษัทแอมเบชิเดเทคจำกัดค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณโกสิษฐ์ค่ะตอนนี้เป็นไงคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับตอนนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมากครับทุกคนมีเป้าหมายชีวิตนะครับผมเองก็เป็นคนที่มีเป้าหมายชีวิตเหมือนกันเรามีเป้าหมายอย่างหนึ่งว่าเราไม่อยากจะทํางานจนกระทั่งเกษียณอยากจะมีงานตัวไหนก็ได้ที่ทําให้เราพัสนิก่อนเกษียณได้อะไรเงี้ยครับ ะฉะนั้นเนี่ยในช่วงวัยทีนเนี่ยทำงาน active เพื่อให้มัน active i n c o m มอะครับเพื่อให้เรามีไรายได้เยอะๆคร<ช>าวนี้เมื่อก่อนทํางานเกี่ยวกับอะไรคะนั่งโต๊หรือว่าใช้แรงงานหรือว่าอย่างไรคะ,ะต้องออกไปต่างจังหวัดบ่อยๆจริงๆแล้วเนี่ยงานลักษณะเมื่อก่อนที่ทำเนี่ยครบวงจรเลยนะครับเพราะว่า 1. นภาคเช้าทํางานภาคค่ามีเรียนเรียนปีเรียนโทรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดูแลงานการนําเข้าส่งออกระหว่างประเทศ ต้องเดินทางไปอยู่ต่างประเทศบ้างอะไรเงี้ยครับซึ่งเวลาเนี่ยมันมันหมดค่ะฉะนั้นเราเราเลยใช้เวลาในการที่จะทํางานเนี่ยค่อนข้างเี่ะเ,เยอะค่ะแล้วงานที่เราทำเนี่ยนำเข้าส่งออกนะครับมันต้องดีกับต่างประเทศซึ่งเวลาพักผ่อนระหว่างไทยเวลากลับการมันทําให้เราเนี่ยแบ่งเวลาของเรากับเวลาของเขาบางทีเราให้เขามากเกินไปแต่ตัวเราเราลืมอ๋อเราก็เลยไม่ได้พักผ่อนอันนี้แสดงว่า เราทำงานบริษัทใหญ่ใช่ไหมคะมค่อน้ใหญ่รรายได้ดีไหมคะถ้าเป็นพนักงานประจําตอนที่ทําอยู่เนี่ยผมอยู่ในฐานะบริหารแล้วครับรายได้ก็มั่นคงแล้วเหมือนกันครับรายได้ก็คือดีอยู่แล้วเพียบแต่ว่างานเราเนี่ยเขาเรียกว่าต้องดิวกับต่างประเทศเพราะฉะนั้นเวลาที่พนพักผ่อนเราก็จะไม่ได้พักผ่อนแล้วเสร็จนอกจากนั้นเรายังต้องเรียนหนังสือด้วยแสดงว่าเราไม่ได้พักผ่อนกับสมองเลยให้เวลากับตัวเองบ้างไหมคะตอนนั้นตอนนั้นเป้าหมายอย่างเดียวคือเราไม่อยากจะทางานจนกระทั่งถึงเกษียณในวัยหกสิบอะไรอย่างเงี้ยครับ ฉะนั้นทํายังไงให้เราเนี่ยย่นย่อการทํางานมาเป็นไปอย่างที่คิดไหมคะเป็นไปอย่างที่คิดครับนี่เงนครับแต่ว่า สิ่งที่ได้เป็นของแถมก็คือสุขภาพมันแย่มากๆผมมีโรคอย่างหนึ่งที่ที่โชคดีก็คือไขมันพอกตับอาการตอนนั้นเป็นไงคะเราถึงรู้ว่าเราเป็นไขมันพอกตับอาการเนี่ยคือเราเราจะเหนื่อยง่ายไขมันที่มันมาเกาะที่ผนังหลอดเลือดเลือดมันหนืดมาเลยทําให้เราห่อแนเพลิยาอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นมาตั้งแต่ประมาณช่วงอายุ20ต้นต้นนะ22่สงีงเนี้ยก็มีแล้วเราก็เข้าไปรักษาตามโรงพยาบาล้ดีขึ้นไหมคะอาการคือว่ารักษาแก้ปัญหาที่ลายเหตุก็หมายถึงว่าพวกยาละลายไขมัน การเลละลายอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องกินจนตายอ่ะครับเรากินมา<อ>ตลอดนะเราก็ดูแลตามที่ที่หมอเขาแนะนำเพราะเราก็ไม่อยากจะไปก่อนวัยอันควรคร่ะเรามาเจอกับวิธีการแก้อย่างไรที่ไม่ใช่แค่การปกครองอาการครับผมก็พยายามศึกษานะครับหาตัวโปรดักที่มันตอบโจทย์แก้ปัญหาตรงไขมันธุรกิจเครือข่ายเนี่ยก็ดีอย่างหนึ่งครับจะมีสินค้าหลากหลายมากครับผมเนี่ยพยายามหาสินค้าที่เป็นโปรไบโอติกนะครับแล้วก็สินค้าที่ไม่มีสารเคมี นะครับผมเป็นคนที่บริโภคสินค้าอาหารเสริมค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเดือนหนึ่งก็สองสามหมื่นอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งไม่เคยสนใจธุรกิจเครือข่ายเลยก็คือเราเป็นผู้บริโภคเลยใช่ครับมาเจอตัว a m w i ิ h นะครับเออมันใช่เนี่ย จริงๆแล้วร่างกายมนุษย์เนี่ยมันควรจะมีการเติมเพิ่มเซลล์แล้วไปดูเรื่องการยอมรับเรื่องงานวิจัยเรื่องแ l บเรื่องอะไรต่างๆเพื่อมันใช่เข้าไปอีกเนาะแล้วพอมาสินค้าตัวที่2ตัวน้ำมันสนโซจังนะคนที่ใช้อ่ณคกบคุณบุกอย่างเงี้ยครับเป็นแอมบาสเดอร์นะเป็นสินค้าที่นําเข้ามาจากประเทศเกาหลีมาเลงอันดับหนึ่งใช่ไหมครับอันที่2คือเลือดค่ะฉะนั้นเนี่ยคุณตีเขามองเห็นโอกาสว่าอีก7จปีข้างหน้าหรือสิปีข้างหน้าเนี่ย มันจะมีคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคเลือดค่อนข้างเยอะตรงประเด็นตรงนี้ผมก็เป็นอยู่แล้วพอได้กินได้ใช้มันตอบโจทย์เพราะตอบโจทย์อย่างหนึ่งคือพร้อมด้วยโมเดลแต่ตอนนี้เรารักสุขภาพเราก่อนเพราะ,ะ,ะเรามองว่าสุขภาพเนี่ยดีเนี่ยไอ้แผนเนี่ยมันจะกวาดได้เท่าไหร่เนี่ยไม่ว่ากันออพอเราลองสิน,งน,นค้าไประยะเวลาเท่าไหร่คะ สินค้าเนี่ยเราได้ทดลองด้วยตัวเองนะครับตัวน้ำมันสนโซจังอาทิตย์2อาทิตย์นะครับช่วงนั้นดูแลตัวเองอย่างดีเลยครับเพราะว่าอยากเห็นผลคราวนี้อยากถามคุณกศิลเราะว่าทาไมถึงต้องเป็นแอมวิชครับจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าแอมวิชไม่มีสินค้าที่ตอบโจทย์มันก็ยังไม่ใช่อยู่ดีครับแต่สินค้ามันตอบโจทย์พร้อมด้วยโมเดลที่เป็นโมเดลอนาคตเลยก็คือจากการที่เราทํามาใช้ระยะเวลากี่ปีคะประมาณ2ปีครับ สอปีเองเหรอคะคในการขึ้นรายได้หลักแสนครับผมแสดงว่าโมเดลเขาเนี่ยขอบอกข้อดีของโมเดลให้ฟังเผื่อว่าใครจะสนใจกันสนิเนี่คือโมเดลของแอลวิชเนี่ยครับมันมีรายได้เป็นวินาทีน,นะครับรายได้เป็นวินาทีคค,คือเรานั่งคุยกันอยู่ ครับคุณเรียกมีรายได้ใช่ครับเราทำงานแอคทีฟอินคัมมาตลอดเลยแต่งานแอคทีฟอินคัมเนี่ยเราต้องแอคทีฟให้เสร็จก่อนถึงเราจะได้อินคัมเข้ามาใช่ไหมครับใช่ค่ะแต่งานแอมวิชเนี่ยครับคุณแอคทีฟตอนนี้คุณรับตอนนี้เลยวินาทีเลยครับคือถ้าเกิดคุณใส่แรงไปตอนนี้ปพ๊บคุณก็ได้รับเงินเลยใช่ครับคราวนี้อยากจะถามว่าแล้วโปรเจกต์ใหม่ๆสำหรับปีนี้ของทางแอมวิชหรือว่าของทางคุณโปริสมีอะไรบ้างไหมคะมันโชคดีอย่างหนึ่งว่าแอมวิชได้ออก โปรเจกต์ใหม่คือเป็นมัสเตอร์ดีลเลอร์นะครับมัสเตอร์ด<ฆ>ีลเลอร์เอ็กซ์ร้านะครับคือเป็นโปรเจกต์การลงทุนของนักธุรกิจโดยตรงเลยถามจริงๆว่าทำยากไหมถ้าเกิดว่ามีใครสนใจที่ต้องบอกว่าไม่เคยทำธุรกิจมาก่อน<ฆ>คืออย่างนี้ครับ<ฆ><ฆ>ถ้าเกิดสนใจนะครับคือ 1. นึ่งแอมวิชมีระบบพี่เลี้ยงในกลุ่มฟร<ฆ>ีดอมกรุ๊ปนะครับก็<ฆ>จะมีพี่แจงสายพิลลินโท<ฆ><ฆ>นะครับแกก็ เข้ามาในระบบก่อนแล้วก็คิดค้นระบบที่เลี้ยงสอนงานพี่แจงมีไรายได้ในระบบเดือนละหนึ่งล้านบาทหนึ่งล้านบาทโอ้โห oh, ถือว่าไม่ธรรมดาเลยไม่ธรรมดา,าครับวิธีการทํางานของคุณตษสิเพื่อให้ได้เอาว่าเป็นหลักแสนก่อนแล้กันเราเริ่มต้นมีระบบการทํางานยังไงบ้างคะจริงๆแล้วงานเนี่ยมันมี หนึ่งคือการค้นหาติดตามรักษาพัฒนาเนี่ยครับให้เขาอยู่ในหลุมตรงนี้นะครับเมื่อเราได้ทั้งกระบวนการตรงนี้เนี่ยครับคนก็จะอยู่กับเราคนเขาก็จะมีการเรียนรู้กันพัฒนาการขยายมันก็ส่งผลให้ทุกคนก็มีรายได้ไปโดยอัตโนมัติเลยครับถามนิดนึงค่ะปัญหาที่ยากที่สุดตั้งแต่เราทํางานมาคืออะไรคะคือคนที่สําเร็จคือคนที่ลงมือทําส่วนคนที่ไม่สําเร็จคือคนที่ไม่ได้ลงมือทําอย่างที่บอกว่า ผมถ้าเกิดว่าไม่แอคทีฟพินคัมาสิบกว่าปีก่อนผมคงจะรอกระเกษียณตอน60สิไม่ได้เรามีเป้าหมายชัดเจนว่าเราไม่อยากเกษียณ6กสิบเรามีขั้นบันไดามาเรื่อยๆเหมือนกันครับแอมวิชถ้าเกิดว่าเรามีเป้าหมายว่าเราอยากได้3 000า0,000นบาทเรานั่งเราไม่ลงมือทํายังไงมันก็ไม่ได้ก็หลยว่าจะบอกว่าคุณโปรเซสเก่งไงก็เลยทำแล้วก็ได้แล้วถ้าเกิดเป็นคนไม่เก่งล่ะ คือเราเราคิดว่าทุกวันนี้มันมีเรื่องที่ค่อนข้างที่จะซีเรียสค่อนข้างเยอะนะ,ะมีโควิดมั่งมีภัยโน่นนี่มั่งเราทําให้เรามีความสุขเรามีความสุขกับชีวิตแล้วเราเอาเอาความสุขที่เราได้เนี่ยมาบอกลองมีรายได้เสริมจากช่องทางไหมรายได้เสริมช่องนี้มันสนุกนะ,ะหนึ่งเราได้เจอกับเพื่อนใหม่<ะ>ๆเราอยากไปเที่ยวต่างประเทศเราก็ได้ไปเที่ยวฟรี ประธานบริษัทหรือว่าคณะกรรมการบริหารอนไาต่าๆเนี่ยเป็นมิตรที่ดีเหมือนสถาบันครอบครัวเลยอะเรามาอยู่แล้วมีความสุขอะเรามาอยู่ด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ a m b i ช i o ถือว่าเป็นธุรกิจแบบอีคอมเมิร์ซหรือเปล่าคะใช่ครับอีคอมเมิร์ซในความหมายของคุณโกศิคืออะไรอีคอมเมิร์ซคือมันเป็นช่องทางการทําเงินผ่านอิเล็กทรอนิกส์เราทํางานผ่านมือถือเครื่องเดียวครับซึ่งมันเป็นดิจิตอลมาเก็ตติ้งที่ ยุคปัจจุบันเนี่ยจำเป็นจะต้องคว้ามันไว้ก่อนเลยเหมือนโครงการของรัฐบาลของเราก็เหมือนกันคือคุณแค่มีแอปแค่นั้นก็คือคุณได้เงินได้่เหมือนกันใช่ครับคาวนี้อยากจะให้ทางคุณกดอ่์ค่ะฝากถึงคนที่กําลังมองหารายได้อีกหนึ่งช่องทางกันเยอะแต่ ยังไม่กล้าที่จะออกนอกกรอบจริงๆแล้วผมอยากจะฝากกับนักธุรกิจหรือว่าคนที่อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับถามว่าไม่มีงานอะไรที่ไม่ลงทุนะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะลงทุนในความสามารถของเราทดลองดูได้นะครับ a m w ิชเนี่ยมันมีการเรียนการสอนมีระบบที่เลี้ยงแล้วก็มีขั้นบันไดให้เราโตได้อยู่ที่ว่าเราเอง เราตัดสินใจที่จะประสบความสําเร็จเนี่ยยังไงมันก็สําเร็จถ้าเกิดเรามีใจอยู่กับมันนะครับตอนนี้เป็นยุคของ AI นะครับระบบปฏิบัติการทํางานแทนคนเข้ามาแทนนะครับฉะนั้นถ้าเกิดเรามองหางานหรือว่ามองหาอะไรเนี่ยให้เราดูงานที่เป็นดิจิทัลนะครับเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือสื่อสารเนี่ยจะเข้ามามีบทบาทแทนค,คนมากแล้วก็ พลังการทำงานเนี่ยก็ค่อนข้างที่หญ่เยอะนะครับเพราะว่าโลกไหลผมแดนผ่านเครือข่ายอย่างงี้ครับระบบเครือข่ายมันมันมีแรงเหวี่ยงให้เราประสบความสำเร็จได้เยอะ,ค,ะครับแล้วก็โชคดียอย่างหนึ่งว่า a m ม i s h u n i t เนะครับเป็นธุกรกิจดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งที่เถียรที่สุดณปัจจุบันนะครับสุดท้ายอยากให้ฝากคำคมประจำตัวกันสักนิดนึงสำหรับคุณกรสิผมคุมทุกคำนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่า อยากจะฝากก็คือว่าเมื่อคุณลงมือทำวันนั้นคุณก็จะสำเร็จเมื่อไหร่ที่คุณไม่ได้ลงมือทำคคุณไม่มีวันสำเร็จนี่แหละครับคมจริงๆขอบคุณดูคมจริงๆค่ะได้เลยค่ะคุณผู้ชมคะแล้ววันนี้นะคะดี่ฉันต้องบอกเลยค่ะว่าเราได้ข้อคิดดีๆกันเยอะเลยนะคะถ้าเราลงมือทำค่ะไม่ว่าโรคจะรุเร้าหรือปัญหาอะไรก็แล้วแต่ค่ะความสำเร็จจะอยู่แค่เอื้อมใช่ไหมคะใช่ครับ่ค่ะ ผู้ชมคะแล้วตอนนี้เนะีคะเวลาก็หมดลงแล้วค่ะพบกับวิชันได้ใหม่นะคะในเทปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเราสองคนลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ